สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้าย วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับ เป็นพานท้ายไม้สักนะครับ งานเคลือบสีมะเกลือนะครับ ใส่ชุด pcp หลอด สามสิบแปด มิลนะครับ วาล์วเยอรมันนะครับ ชุดกระแทกวาล์วเหลี่ยมนะครับ ครอบไกอลูสีเงินนะครับ อันนี้เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ ทรงทรงตำคอนะครับ ทรงสีเส้นครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากนะครับ สำหรับ pcp นะครับ ราคาไม่แพงครับ
Niggas in my grill tryna phase me.